สวัสดีครับ ผมวุฒิ VTK HooRay ช่วง Run for You EP นี้วันอังคารที่ 1 ธันวาคม 2563 ก็ไม่มีสนามวิ่งหรืองานวิ่งใดๆมานำชมนะครับ เพียงแต่ว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีข่าวการเสียชีวิตของนักวิ่งในงานวิ่งถึง 3 ท่านในวันเดียวกันนะครับ โดยหนึ่งในนั้นเป็นรองอธิบดีควบคุมโรค นายแพทย์อัษฎางค์ รวยอาจิน ในวัย 59 ปี ท่านร่วมวิ่งในระยะทาง 5 กิโลเมตรกับงานวิ่งถิ่นวีรชน Mini and Half Marathon ที่อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี และก็อีก 2 ท่านนะครับ ที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง เป็นนักวิ่งชายทั้งคู่นะครับ คนหนึ่งอายุ 54 ปี แล้วก็อีกท่านหนึ่งอายุเพียงแค่ 30 ปีเท่านั้น เราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียทุกท่านด้วยณที่นี้นะครับ วันนี้จึงจะมาเล่าสู่กันฟังในประเด็นที่ว่า ถ้าวิ่งแล้วอันตรายควรเลิกวิ่งหรือเปล่า และก็การออกกำลังกายต้องระวังยังไง
Run for you.
ขออนุญาตนำบางส่วนบางตอนจากรายการ CEO Vision ทางคลื่นวิทยุ FM 96.5 โดยดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อนะครับนำมาประกอบเพื่อเป็นประโยชน์กับส่วนรวมและนักวิ่งทุกๆท่านนะครับขอเกริ่นเรื่องการออกกำลังกายก่อน มันคือการทำให้หัวใจเต้นเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งปั่นจักรยานหรือว่าว่ายน้ำก็ตาม ในทางการแพทย์จะมีคำว่า cardiovascular ก็คือการเพิ่มการทำงานของหัวใจและหลอดเลือด การออกกำลังกายแบบแอโรบิก คือการออกกำลังกายที่ให้หัวใจทำงาน เน้นการหายใจเอาอากาศเข้าไปในปอดเยอะๆ ใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญไขมันไปเป็นพลังงาน ถามว่าแล้วอย่างนี้จะมีโอกาสทำให้หัวใจทำงานหนักไหม ตอบเลยว่าใช่ครับ ก็เพื่อหัวใจจะได้แข็งแรง แต่ถ้าทำงานหนักเกินไปก็แน่นอนว่าจะเป็นภัยอันตรายได้ เพราะอะไรก็ตามที่ทำเกินไปทำมากไปย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ดี เข้าประเด็นแรกเลย วิ่งแล้วอันตรายควรเลิกวิ่งหรือเปล่า งานวิจัยล่าสุดที่รวบรวมไว้ ได้บอกว่าถ้าวิ่งถึงระดับหนึ่งน่าจะมีแต่ข้อดีแทบจะไม่มีข้อเสียอะไรเลยครับ กรณีของท่านรองอธิบดีทางด้านนายแพทย์เอนก กนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกล่าวว่า Heart Attack หรือโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลัน สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกสถานที่และทุกเวลา เช่นขณะออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งนอนหลับพักผ่อน เกิดจากหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันชนิดเฉียบพลัน ส่งผลให้คนไข้มีอาการเจ็บหน้าอกบริเวณซีกซ้าย อาจจะมีร้าวไปที่แขนซ้าย หรือร้าวไปที่กราม ร่วมกับอาการเหงื่อออก มือเท้าเย็น วิงเวียน จะเป็นลม หมดแรง คลื่นไส้อาเจียน หรือหายใจไม่อิ่มครับ ข้อมูลการตายในระหว่างวิ่งฮาล์ฟหรือวิ่งมาราธอน ในช่วงตั้งแต่ทศวรรษนี้เป็นต้นมา การวิ่งมาราธอนมีความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่อเมริกามีการเก็บข้อมูลตั้งแต่ปี 2000 จนถึง 2010 พบว่ามีคนวิ่งมาราธอนน่าจะปีละหลายแสนคน ดูตัวเลขล่าสุดน่าจะประมาณ 500,000 คนต่อปี ถ้ารวมทั้ง 10 ปีที่กล่าวถึงนี้ มีคนที่วิ่งแล้วเกิด Cardiac Arrest ก็คือหัวใจหยุดเต้นขึ้นมาเลย 59 คน แต่ใน 59 คนนี้เสียชีวิตเพียงแค่ 42 คนเท่านั้น ถ้าคิดเทียบจำนวนคนวิ่งใน 10 ปีคร่าวๆ ก็น่าจะสัก 2-3 ล้าน แล้วเสียชีวิต 42 คนนั้นถือว่าน้อยมากๆ แต่นี่คือการวิ่งฮาล์ฟหรือมาราธอนนะครับ ซึ่งเป็นระยะที่เยอะมาก ฉะนั้นผมว่าหลายคนอย่าไปกลัวเรื่องนี้ โอ้โห อย่างนี้หยุดวิ่งไปเลยดีกว่า มันไม่ใช่ครับ มันตรงข้ามกันเลย มาดูงานวิจัยเกี่ยวกับการออกกำลังกายกันก่อน สามารถดูข้อมูลตัวจริงได้ที่ Mayo Clinic Proceeding เขาได้รวบรวมการวิจัยทั้งหมดจนถึงปี 2014 เกี่ยวกับการออกกำลังกายว่าทำให้อายุยืนได้ดีแค่ไหนอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบดูคนที่ออกกำลังกายและไม่ออกกำลังกาย แล้วก็ดูไปหลายๆ ปีจนกระทั่งเสียชีวิต แล้วไปดูว่าคนที่เสียชีวิตนั้นเป็นคนที่ออกกำลังกายหรือไม่ออกกำลังกายมากกว่ากัน ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคนที่ออกกำลังกายเสียชีวิตน้อยกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายนะครับ บางกรณีก็ดูถึงขนาดว่าถ้าออกกำลังกายรุนแรงมีผลกระทบหรือไม่ แล้วก็ดูถึงกรณีที่คนอายุมากออกกำลังกายดีไหม หรือคนที่เป็นโรคหัวใจแล้วหลังออกกำลังกายจะดีขึ้นหรือเปล่า ข้อสรุปหลักๆก็คือว่าถ้าไม่ออกกำลังกายเลย มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิต คืออัตราการเสียชีวิตด้วยทุกสาเหตุ สูงกว่าคนที่ออกกำลังกาย ต้องในระดับที่เข้มข้นปานกลางด้วยนะ ก็คือลดความเสี่ยงการตายได้กว่า 25% เมื่อเทียบกับคนไม่ออกกำลังกายเลย เมื่อกี้มีคำว่าความเข้มข้นระดับปานกลาง ก็คือการออกกำลังกายเขาแบ่งได้เป็น 3 ระดับ เข้มข้นต่ำ low intensity เข้มข้นปานกลาง more intensity และเข้มข้นสูง high intensity ถ้า high ความเสี่ยงชีวิตจะเพิ่มขึ้นกว่า ฉะนั้นการออกกำลังกายที่พอดีคือการออกกำลังกายที่เข้มข้นปานกลาง แล้วปานกลางที่ว่ามันคือเท่าไหร่ จากตัวเลขที่ดูน่าจะหมายถึงควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ 5 ครั้ง ครั้งละประมาณ 1 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเทียบว่าเราวิ่งสัก 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะได้สัก 40 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ Mayo Clinic อ้างถึงงานวิจัยที่สวีเดน ไปติดตามดูผู้ชายสวีเดน 14,410 คน พบว่าคนที่ออกกำลังกายเข้มข้นมากๆ เกินกว่า 5 ครั้งต่อสัปดาห์ เริ่มต้นตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไป เมื่อเวลาผ่านไปจะมีความเสี่ยง เขาใช้คำว่า atrial fibrillation คือหัวใจเต้นผิดปกติมากกว่าคนอื่นที่ไม่ได้วิ่งเข้มข้นขนาดนั้น มาต่อกันที่ประเด็นออกกำลังกายต้องระวังยังไง เริ่มกันที่การออกกำลังกายกับโรคหัวใจก่อน ก็ไปค้นคว้าข้อมูลได้ว่ามีคุณหมอท่านหนึ่งชื่อ peter mccullough เป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัยด้านโรคหัวใจของ Baylor Heart and Vascular Institute ที่อเมริกา คุณหมอท่านนี้เขียนไว้ในบล็อกว่าได้วิ่งมาราธอนมาครบ 54 ครั้งแล้ว ก็คือวิ่งไปทุกมลรัฐของประเทศอเมริกาทั้ง 50 มลรัฐเลย แต่ท่านพบว่าเมื่อปี 2012 มีงานวิจัยออกมา ผลสรุปนั้นทำให้ท่านต้องหยุดวิ่งมาราธอน ท่านให้สาเหตุว่าการวิ่งเป็นเวลานานๆอย่างมาราธอนที่เราทราบกันดี ถ้าเป็นคนปกติก็จะใช้เวลาวิ่งประมาณ 3-6 ชั่วโมง มันเกินกว่าที่งานวิจัยบอกว่าการออกกำลังกาย more intensity สักครั้งหนึ่งไม่น่าเกินชั่วโมงหนึ่งก็คงเพียงพอ เวลาคนเราปกติขณะพักหัวใจเราจะปั๊มเลือดประมาณ 5 ลิตรต่อนาที แต่ถ้าออกกำลังกายก็จะปั๊มไปที่ 25 ลิตรต่อนาที แสดงว่าหัวใจทำงานถึง 5 เท่า ส่วนนักกีฬาที่ฝึกฝนมาอย่างดี หัวใจเต้นแล้วสูบฉีดเลือดได้ถึง 45 ลิตรต่อนาที คราวนี้พอทำงานเยอะมากๆแล้ว ตามงานวิจัยจะเห็นว่าส่วนที่จะมีความเสี่ยงสุดก็คือหัวใจห้องด้านขวา ด้านที่เอาเลือดที่หมดออกซิเจนแล้วเข้าไปในปอด ให้ปอดฟอกเลือดเพื่อใส่ออกซิเจนเข้าไป แล้วก็ส่งไปทางด้านซ้าย เข้าไปในเส้นเลือดใหญ่ แล้วส่งออกมาอีกที งานวิจัยบอกว่าหัวใจด้านขวาทั้งตัว atrial ห้องบน และ ventricle ห้องล่าง จะเป็นตัวที่มีสิทธิ์ขยายออกไปเยอะ เขาใช้คำว่า dilate แปลว่าขยาย เพื่อให้เลือดผ่านจาก 5 ลิตรไปเป็น 45 ลิตรได้ ถึงจุดหนึ่งในเลือดจะมีตัวโปรตีนที่เรียกว่าโทรโพนินเพิ่มมากขึ้นด้วย ซึ่งโปรตีนชนิดนี้มันจะออกมาในเลือดก็ต่อเมื่อมันรับรู้ว่ามีการบาดเจ็บของเส้นเลือด คือมันจะรู้เลยว่าถ้าคุณวิ่งหนักๆนานๆ เส้นเลือดคงจะเริ่มบาดเจ็บแล้วล่ะ มันจึงปล่อยตัวโปรตีนที่เรียกว่าโทรโพนินออกมา แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้คำว่า B-type natriuretic peptide ก็ออกมาด้วยเป็นการสะท้อนว่าถ้าวิ่งเลยจุดหนึ่งไปจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บชั่วคราว เขาใช้คำว่า temporary injuries ของห้องหัวใจด้านขวา เมื่อวิ่งมาราธอนเสร็จแล้วสำหรับกรณีของดร. peter mccullough แกก็สรุปว่าการออกกำลังกายที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในเรื่องของการวิ่ง ถ้าคุณยังชอบวิ่งอยู่ และอยากที่จะวิ่งเพื่อสุขภาพที่ดี แนะนำว่าให้วิ่งสัปดาห์ละ 15-20 ไมล์ ถ้าคูณด้วย 1.6 ก็จะตกที่ประมาณ 24-32 กิโลเมตรต่อสัปดาห์ ถ้าหารด้วย 5 ก็จะตกครั้งละ 5-6 กิโลเมตร ให้อยู่ใน 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้จะเป็นการวิ่งที่เป็นประโยชน์ที่สุดและไม่กระทบรุนแรงอะไร สิ่งแรกที่ท่านต้องดูตัวเองก่อน ตามที่นายแพทย์อเนกท่านได้แนะนำคือ ให้ดูว่าท่านมีความดันสูงหรือเปล่า หรือเป็นโรคไขมันในเลือดสูง ภาวะอ้วนลงพุงก็ตาม หรือว่าโรคเบาหวานก็ตาม และสิ่งที่สำคัญคือการสูบบุหรี่ อันนี้ต้องระวัง ถ้าถามว่าสิ่งที่กล่าวไปนั้น นอกจากทำตามที่หมอแนะนำแล้ว ท่านมีทางเลือกอื่นยังไง การวิ่งนี่ช่วยได้นะครับ ได้ทุกประเด็นที่กล่าวมาเลย ท่านลองวัดความดันก่อนวิ่ง พอวิ่งเสร็จให้พักก่อน แล้ววัดดูอีกที ความดันจะลดลงนะครับ เพราะเวลาวิ่งเส้นเลือดมันจะขยาย ถ้าวิ่งไปเรื่อยๆ บ่อยๆ จะช่วยให้ร่างกายลดความดันไปได้เอง โรคเบาหวาน ผมเองก็ได้กรรมพันธุ์จากคุณพ่อ เริ่มน้ำตาลแตะ 120 ตอนอายุ 31 น้องสาวแตะ 150 ตั้งแต่อายุ 28 ผมอ่านเจอในตำราญี่ปุ่น เขาบอกว่าเบาหวานหายขาดได้ เคล็ดไม่ลับอะไร ก็คือการวิ่งนั่นแหละครับ การวิ่งจะบังคับให้ร่างกายใช้พลังงานที่มาจากไกลโคเจน ก็คือการดึงเอาน้ำตาลจากเส้นเลือดเอาไปใช้ ถ้าท่านไม่ออกกำลังกาย แล้วทานหวานมากๆ เลือดก็จะมีน้ำตาลเยอะ ตับอ่อนก็ต้องรีบฉีดอินซูลินเข้ามา เพื่อพยายามเอาน้ำตาลออกจากเลือดให้เข้าไปในเซลล์ แต่ถ้าเซลล์ไม่ต้องการเลือด เพราะว่าร่างกายไม่ได้ใช้งานอะไร ก็จะเกิดการดื้ออินซูลินขึ้นมาได้ พอน้ำตาลอยู่ในเลือดนานๆ เลือดก็จะแข็ง เส้นเลือดก็จะตาย พอผมออกมาวิ่งเบาๆได้ 5 ปี น้ำตาลก็คงระดับที่ 100 ไม่เกิน 120 ครับ ช่วงหลังวิ่งเข้มข้นขึ้น ก็คงระดับต่ำกว่า 100 ได้มาจนทุกวันนี้ แต่ก็ต้องไม่กินของหวานมากด้วยนะ ไขมันในเลือดสูง ในที่นี้คงหมายถึง ไขมันเลวจำพวก ldl กับไตรกลีเซอไรด์ งานวิจัยบอกว่าการวิ่งทำให้ hdl สูง hdl คือไขมันดีที่ช่วยไปกวาดเอาไขมันไม่ดีออกมา ช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ได้ ประสบการณ์ของผมเอง ไขมันกับน้ำตาลมาพร้อมกันเลย หมอจ่ายยาลดไขมันให้ทานได้ 2 สัปดาห์ผมก็เลิกทานไป ก็มาใช้การวิ่งแทน ได้ผลนะครับ ไขมันนี่ถ้าวิ่งจะเห็นว่ามันคุม ldl ได้ แถมยังได้ hdl ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วย ใน 5-6 ปีที่ผ่านมาจาก 40 กว่าๆก็ขึ้นมา 60 กว่าๆถ้าเป็นปกติผู้ชายเราจะอยู่ที่ 40 หลังจากวิ่งไปเรื่อยๆ มันไม่ได้ช่วย ldl ลดลงมาก แต่จะช่วยให้ hdl เพิ่มขึ้นครับ พูดถึงคอเลสเตอรอลก็ไม่อยากให้ดูแค่ตัว total อย่างเดียวนะ ควรจะดูทั้ง hdl ldl สมมุติว่าเรามี total ปกติที่ 200 ตามเกณฑ์ผู้ชายจะมี hdl สัก 40 ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนของ total ต่อ hdl ยังสูงอยู่ นั่นคือ 5 เท่า แต่ถ้าให้ดีก็ควรจะดัน hdl ขึ้นสัก 50 ให้เหลือ 4 เท่า ก็จะดีกว่าสำหรับผู้หญิง hdl ก็อยู่ที่ 50 อยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาที่ภาวะของการอ้วนลงพุง การวิ่งเป็นการออกกำลังกายแบบแอโรบิกอย่างหนึ่ง โดยดึงไขมันส่วนเกินมาเผาผลาญช่วยให้ควบคุมน้ำหนักได้ ย้ำนะครับว่าการจะลดน้ำหนักต้องลดที่อาหาร แต่พอลดอาหารแล้วน้ำหนักลงแล้ว ควบคุมไม่ให้มันขึ้นเนี่ยก็คือการออกกำลังกายช่วยได้มาก ส่วนตัวผมที่สัดส่วนและน้ำหนักยังคงที่อยู่จนทุกวันนี้ ก็เพราะผมมีการวิ่งอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำครับ แถมท้ายจากหนังสือ Healthy Always โดยดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อ ในภาคผนวกหนึ่งอ้างถึงงานวิจัยเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2017 ของมหาวิทยาลัยเยล ไปติดตามดูผู้ชายที่วิ่งหนักๆ พบว่าไตของคนที่วิ่งมาราธอนมันเสื่อมเฉียบพลันไป ค่า creatinine ในเลือดมันคือของเสียที่ไตไม่สามารถจัดการได้ มันเพิ่มขึ้นกว่าปกติ ซึ่งควรจะเป็นที่ 0.5 ถึง 0.8 มันกลายเป็น 1.0 ถึง 1.28 ต่อมิลลิกรัม นอกจากจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้น ยังทำให้ไตทำงานยากด้วย พอเราออกกำลังกายมาก มันก็ต้องมีของเสียมาก เพราะร่างกายเผาผลาญมาก creatinine ก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วย ฉะนั้นก็มีคำถามว่าวิ่งมาราธอนบ่อยๆ มันอันตรายหรือเปล่า ก็ต้องตั้งข้อสังเกตเอานิดนึงว่า ถ้าวิ่งต่อเนื่องกันนานๆ แล้วค่าไตขึ้น แต่พอหลังจากนั้น 2-3 วัน ร่างกายปรับสู่ภาวะปกติได้ แต่เราไปบังคับให้ร่างกายซ่อมแซม แล้วไตต้องไปทำงานหนักบ่อยๆ ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นั่นคือข้อสรุปของนักวิจัยนะครับ พอเป็นอย่างนั้นแล้ว หลายคนก็คิดว่าต้องดื่มน้ำเยอะๆ งานวิจัยก็บอกอีกว่า พวกที่วิ่งอัลตร้ามาราธอนกลัวที่จะกินน้ำน้อย ก็กลายเป็นกินน้ำมากเกินไป จึงทำให้ระดับโซเดียมในเลือดต่ำ ส่งผลให้ไตทำงานหนักเช่นกัน เพราะไตต้องขับน้ำออกจากร่างกาย นอกจากนั้น เซลล์ที่ต้องรับน้ำเพิ่มทำให้ร่างกายบวม ให้สังเกตคนที่วิ่งอยู่ แล้วนิ้วมือบวม นั่นคืออาการที่ดื่มน้ำมากไป และอาจทำให้สมองบวมได้ด้วย ก็เล่าสู่กันฟังนะครับว่าต้องมีความพอดีในหลาย ๆ อย่าง ก่อนจบ EP นี้นะครับ ส่วนตัวของผมเองแล้วจะใช้การวิ่งเป็นการออกกำลังกายเป็นหลัก เพราะมันสะดวกที่สุดง่ายและเร็ว ในวันธรรมดาผมวิ่งรอบหมู่บ้าน 5-6 กิโล แต่ถ้าเป็นวันหยุดจะไปวิ่งที่สวนประมาณ 10-15 กิโล การเริ่มวิ่งมันยากทุกคน ถ้าจะเริ่มวิ่งขอให้ผ่านทะลุกิโลเมตรที่ 3 ที่ 4 ไปให้ได้ เพราะร่างกายจะหลั่งสาร endorphines ตั้งแต่ช่วงนั้น แล้วพอวิ่งไปถึงกิโลที่ 5 ก็จะรู้สึกสบายขึ้น จนไปถึงกิโลเมตรที่ 10 ได้เลย กลายเป็นว่าไอกิโลเมตรที่ 2-3 นั้น ถ้าเริ่มต้นนั้นจะยากกว่าการวิ่งทะลุจาก 5 ไป 10 ด้วยซ้ำ ฉะนั้นถ้าหลายคนที่อยากจะวิ่งขอให้อดทนนิดนึง แล้วค่อยๆเพิ่มระยะให้ทะลุ 5 ไปให้ได้ พอถึงแล้ววันไหนอยากวิ่งมากวิ่งน้อย ก็แล้วแต่คุณครับ บ๊ายบาย